สวัสดีค่ะ พบกับป้าถาอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าถาจะมาผัดพริกนะคะ ป้าถาใช้พริกหั่นนะ ผัดแบบเพื่อสุขภาพนะคะ <coughs> เครื่องในไก่ค่ะ ผัดพริกเครื่องในไก่นะคะ ลูกชายชอบ ป้าถาจะผัดเครื่องในไก่กับกระเทียมก่อนนะคะ ส่วนพริกป้าถาก็จะใช้หั่นเอา ใช้หั่นแบบนี้นะคะ จะมีแครอท พริก แล้วก็หอมใหญ่ อาหารบ้านๆที่ป้าถาทำแบบอาหารรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ป้าถาทำทุกอย่างก็จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพทุกอย่าง อันนี้ลูกชายจะชอบ ลูกชายขอจัดไป เกลือชมพูลงไปก่อนเลยค่ะ ผัดเครื่องในให้สุกก่อน เพื่อที่จะไม่คาว นี่ค่ะ ใกล้สุกแล้วนะคะ หัวเครื่องในจะสุกแล้ว อาหารบ้านป้าถาจะเน้นเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไปเลยนะคะ พริกหยวกกับพริกจินดา ผ่อนแก๊สนิดนึง ปิดฝาไว้แป๊บนึง เพื่อให้สุกดีก่อน นี่น้ำในไม่ได้ใส่น้ำเลยนะเนี่ย ในไก่มันจะมีน้ำ ป้าถาขอบอกนิดนึง คนที่เป็นไขมันเป็นความดัน ไม่ควรกินเครื่องในเยอะนะคะ เป็นเส้นเลือดสมองตีบ ไม่ควรกิน เครื่องในสัตว์มาก เพราะมันมีคอเลสเตอรอลสูง หอมหัวใหญ่ค่ะ ป้าถาก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับพวก อาหารการกินเนาะ ทุกคนที่ดูแลสุขภาพนะคะ คุมอาหารก็เอาไปใช้ได้นะคะ อันนี้คือลูกชายชอบ ป้าถาก็จะทำให้ป้าถาก็กินนิดหน่อย ถ้าจะไม่กินเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะขาดสารอาหาร กินได้นิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึง บ้านป้าถาจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะทุกคนไม่ฟอกขาว บ้านป้าถาจะกินอาหารที่แบบหลีกเลี่ยงสารเคมีให้มากที่สุด ป้าถาไม่กินเผ็ดไงป้าถาก็จะใช้พริกหั่นเอาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบกินเผ็ดใช่ไหมแล้วก็ตำพริกกระเทียมลงไปได้ โอเคแล้วค่ะ รสชาติได้แล้วนะคะ แครอทเลยค่ะ เพิ่มสีสัน แล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ แครอทแล้วก็ผัดให้แครอทนิ่มก่อน อร่อยแล้วค่ะ รสชาติก็ปรุงตามที่เราต้องการนะทุกคนไม่ต้องเลียนแบบกันเป๊ะๆเอาที่ว่าทุกคนกินแล้ว โอเค อันนี้ของป้าถาก็จะแบบเผ็ดนิดๆน้ำผัดก็จะเผ็ดนิดๆค่ะ เพราะว่าเราใส่พริกจินดาลงไปพริกจินดาทุกคนก็รู้เนาะว่ามันจะเผ็ดมาก เสร็จแล้วนะคะทุกคนป้าถาฝากคลิปของป้าถาด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆปังๆทุกท่านเลยค่ะ